ワイルドキャノンバースト。
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Dragonball Legends นะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตทีมนะครับ เป็นทีมอวยของผมอีกทีมหนึ่งนะครับ ก็เป็นแท็ก godki นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มี Equipment นะครับที่เหมาะเจาะกับตอนนี้มากๆนะครับ เพราะว่าใส่ได้เฉพาะแท็ก godki แล้วก็ถ้าใส่ครบเนี่ยมันก็จะ buff ให้กับเพื่อนค่อนข้างจะเยอะมากๆครับ ก็จะเป็นหน้าตาของรูป Goku ui นะครับ ก็เป็น Equipment ใหม่ที่เข้ามาในตอนนี้นะ ก็ในส่วนของสล็อตแรกเนี่ยก็จะมี damage การ์ดฟ้ากับ Ultimate Damage แรงขึ้นนะครับ เออ สูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของสล็อตสองกับสล็อตสามเนี่ยจะมี Base Strike กับ Base Blast Attack นะครับ แล้วก็ในส่วนทีเด็ดของมันก็จะเป็นทางด้านของค่าป้องกันแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้ง Strike แล้วก็ Blast นะครับแบบเปอร์เซ็นต์นะ โดยที่มีเงื่อนไขที่ว่าต้องใส่เป็นตัวละครแท็ก godki นะครับ สามตัวเล่นลงสนามนั่นเองเนาะ ส่วน Equipment ชิ้นอื่นๆก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใน PvP กันเลยเจอทางด้านของ Saga for Movie นะครับ หลบ อ๋อ โดนต่อยทิ้งมาก่อนนะครับ จั่วกัดฟ้าขึ้นมือ เฮ้ย โดนเปิดโดยเด็กปัง สลับโกฮังเราสลับ Zamasu ครับ ตัดคีเขา แล้วตัดคีเขาสองครั้งติด เดี๋ยวหมดไง slash แย่ละ cover ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห สลับโกจิต้ามา เอายูนิเกตเกือบเต็มหลอด หลบไปก่อน การ์ดเขียว หลบอีกหนึ่งที แล้ว blast ไปจังหวะนี้ ยูนิเกตเต็ม แต่อยากกันนั้นเลย ซัดการ์ดฟ้าไปเต็มข้อ ตึม เอาแย่แล้วเกตหลบเราไม่มีฮะ <laughs> โดนคืน โอ้ย โอ้โห แรงเกิน ฮึบ โอเค แล้วผมกดสไตล์ไปแล้วดิ โคตรแย่เลย คอมโบการ์ดฟ้าไม่ได้ แต่ว่ายังได้อยู่ครับ แล้วโดนตัดคีไปจังหวะนี้ blast ไปเจอโกจิต้าครับ ฮึบ มา ได้อยู่ การ์ดเขียวฟื้นคี เอาไปกิน เฮ้ย ยัดเข้าไปเต็มๆ โอ้แท็บไปเจอ blast ครับ แล้ว cover ได้อีกแล้วครับ การ์ดฟ้าแบบต่อเนื่อง ตายไหม Rider Kick โอ้โห เหลือไว้นิดเดียว เอ้ย เหลือไว้ทำไมวะ โดนหนูปังสวนมาครับ เศษหินปลามารัวๆ แล้ว โอ้ย ตัด combo ด้วยหลายกาด เดี๋ยวเรา cover ถูกจังหวะ หลบไปก่อน มันไลซิ่งรัดแน่ๆ กูว่าแล้ว <laughs> เราหลบทันไง โอเค เอาเจอผักระยะเผาขนไปดิ นี่แน่ เออ อยากไลซิ่งรัดเหลือเกิน ไม่ได้ครับ อ่ะ โอเค โอ้ย เดาได้วะ เซ็งเกิน กด main ability ครับ regen เลือดกลับมาครับ หลบไปก่อน หลบอีกหนึ่งที การ์ดเขียว โอ้ ได้อยู่ สลับการ์ดฟ้าเลย อ้าว ปล่อยตายเหรอ ก็ตายสมใจไปดิ โอเค กดเลยแล้วกัน ผมอยากรู้ว่า burst ตายเลยไหม เพราะเรามี Equipment ที่บวก Ultimate Damage ถึง สอง ใบนะครับ รวมๆก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มเข้าใหม่ น่าจะตายแหละ โอ้โห แรงเกินต้าน
なかなかいい勝負だったぜ。
เฮ้ย เอาว่ะ ทีมแปลกใหม่
やっぱおめえすげえやつだ。
เฮ้ย cover เลย เตะไปก่อน อย่า เอาหลบสวยครับ เอ่อ สไตล์ไปก่อน แย่แล้ววะ ไม่ไม่ cover มันต้อง cover ใบนี้แน่ๆ นั่นไง ปัดโถ หลบ ฮึบ โอ้ โดนครับ ส่ง สิบเจ็ด คู่หูแฝดนรก เข้ามาลงสนามมาบลาสรัวแล้ว สลับฮิตมาเจอโกจิต้า กัน cover อีกหนึ่งที หลบ blast ไปชน blast ไปชนนะ หลบ การ์ดเขียว ฮึบ การ์ด โอ้ย แย่ละ การ์ดฟ้าไป โอเค ผมเลือกที่จะทิ้งการ์ดฟ้าไปใบหนึ่งครับ เพราะมันมีลูกแก้วอยู่ เป็นการเก็บลูกแก้วไปในตัว
どこまでも追い詰めるぞ。
เอ้า <laughs> มาเล่นลูกตุกติกนะ ตัด combo Rising Rush เป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะ และมันก็ทำให้มันล้มเหลวนะ เพราะว่าผมหลบสลับตัวลงมาก่อน
楽しませてくれよ。
โอเค ได้เวลาฟื้นขึ้นมาแล้ว แบบนี้ เอ้ย Rising Rush ไม่ได้ <laughs> กะเอาคืน ต่อยคืนไป เฮ้ย โอ้โห โดนหยุดเวลาครับ แล้วกด Main Ability มาเลยนะ โอ้โห มีอารมณ์ชาร์จด้วย เดี๋ยวแค่สองใบก็พอ โบเข้าให้แล้วตายเลย โอ้โห แรงจัด
オラがやる。
อ่ะ ฝนกันหน่อย ปึ๊บ โอเค
見えたぞ。
เราน่าจะมีการ cover อยู่นะ เพราะว่าหลังจากเราแปลงร่างเรามี buff การ cover พิเศษ กี่วิไม่รู้นะ แต่ว่านานพอสมควร นั่นไง ยังมีอยู่ โอเค อ้าว สีน้ำเงินมารับแบบนี้ก็ถูกใจวัยรุ่น ถูกใจวัยรุ่นสีเขียว เฮ้ย โอเค ยังได้อยู่ ผมคิดว่า Main Ability จะโดนล็อกนะ Unique Gauge เขายังไม่เต็ม เสียไปก่อนหลอดนึง ยัดเข้าไปสองใบรวด แรงจัด หลบ มา เรียบร้อยไหม ยังดื้อดึงอยู่เหรอ Blast ไปก่อน Blast ไปก่อน Strike แล้วผลักออกไป เจอ Blast แต่ว่าเรามีการ cover พิเศษตอนผลักอยู่แล้วกด Rising Rush ไปตอนนี้โอ้โห โดนเราได้อีกแล้ว
とどめを刺すのはこの私だ。
อ้าว เจอผลักอีกแล้วเอง รัวไป เอาฮิตตายนะแบบนี้ ฮึบ
あとは任せろ。
ยึกยัก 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 แล้วยัดไปเต็มเต็มหลับครับ ยึกยัก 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 หลบ มา เรียบร้อยไปดิ โอเค
そんなもんか。
โอ้ย มาสเตอร์โรชิ
早く始めようぜ。
หลบ เอ้าเขาหลบสวย โอเคโดนตีไปก่อนฮะ จังหวะนี้เขาจั่วใบเพิ่มผมจะสลับ Zamasu เพื่อเป็นการลดคีย์เขาในจังหวะแรก จากนั้นก็ลดคีย์เขาในจังหวะที่สอง หมด ไงหมดจริง ตายไปเลย ผมใช้การ์ดฟ้ากับ Zamasu แล้วกันนะ เพื่อเขาสลับมาสเตอร์โรชิมาแล้วโกจิต้าทำ damage ได้ไม่ดีเท่านะครับ โอ้ยเงืองอะ cover ก่อนอืม cover ไม่ มันกัน cover change พิเศษอยู่ โอ้โห ติดสถานะ paralyze เฮ้ย ต้องเปลี่ยนแล้ว เฮ้ย มันจะกล่อม ไม่หลับหรอก กด main เลยกัน cover change พิเศษ เดี๋ยวมันสลับโกจิต้าม่วงลงมา แล้วมันก็มาจริงไง แต่ว่า ฉันยอมไม่ได้ จังหวะนี้เราต้อง ต่อการ์ดนะฮะ รอเวลาโกจิต้าสีม่วง cooldown ในการเปลี่ยนตัวเสร็จ เพื่อที่จะ Rising Rush แต่ลูกแก้วกูหายไปลูกหนึ่งจากที่ยูนิเกตมันเต็มนะฮะ หาใหม่ได้แล้วเจอจริง การ์ดเขียวการ cover change พิเศษก่อนหนึ่งครั้ง แล้ว stride ให้ลูกแก้วเต็ม พร้อม Rising Rush แล้วกดเลยครับ เอ้า ตายจริง เฮ้ยโอ้โดนดาวได้ เฮ้ย โดนดาวได้สามเกมติดแล้ว วันนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่าเปิดกาชา <laughs> โอเค
オラが相手だ。
โกฮังมา
こんなもの。
มีเตะไหม โอเค เขาไม่มีเตะ ฮึบ โอ้ เรียบร้อยไหมจังหวะนี้ รัวบาสไปแล้วกัน เวลาเปลี่ยนตัวน่าจะยังไม่ทันฮะ เอ้ย มาแล้วว่ะ เสียดายจัด ถ้าเราพุ่งไปข้างหน้าแล้วค่อยต่อการ์ดเขาน่าจะไม่กล้าเปลี่ยนตัวนะ เพราะเลือดเขาเหลือแค่หนึ่ง อาจจะโดนตัด combo อะไรงี้ เอ้ย โอ้ หลับอีกแล้ว เขาบลาสมา โอ้โห มันจะฝัง Zamasu เราเข้าไปในขวดแก้ว กระปุกสถิตวิญญาณ วางเลย เรียบร้อย ลงไปในหม้อ ไอ้ผีร้าย
俺が相手だ。
โอ้ โดนต่อเนื่องแต่ว่ายูนิเกตเราเต็ม
覚悟しろ。
เฮ้ย โอ้โห การฟ้าต้องเปลี่ยนแล้ว แล้วมันยูนิเกตเต็มด้วย โบ๊ะเข้าให้เต็มหลอดการแพ้สีฮะ ของโกฮัง แรงเกินเบอร์ อ่ะ ตาย ตัด combo ไง อือหือ อ้าว โดนดิครับ ตายไปซะ ฮึบ โอ้โห เก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะ โอเคครับจี
なかなかいい勝負だったぜ。
จี อ่า เป็น Saga for Movie นะครับ เป็นทีมที่
いい試合になりそうだな。
ใส่บูนะ อี เอ็กซ์ มาบัฟทางด้านของ Base Defense ได้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
僕はやる。
สลับ Zamasu เหมือนเดิมฮะ ตัดคีย์เขารอบแรก แล้วก็ตัดคีย์เขารอบสอง หมด เป็นแผนที่ดี
覚悟しろ。
เฮ้ย โอ้โห เกือบ การ์ดเขียว โอ้โห ไม่ได้ละ ไม่กล้าเปลี่ยน Zamasu นะ น่าจะเจ็บ เจ็บเยอะ รอเปลี่ยนโกจิต้าทีเดียว เอ้า เขาไม่เปลี่ยนตัวทาเปียนมาครับ โอ้ ใบเดียวหลับเลย บลัส ยึกยัก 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 ยักอีกหนึ่งที ยึกอีกหนึ่งทีแล้วหมดแล้วนะ Main Ability โอเค หลบ หลบอีกหนึ่งที กด Main Ability บ้าง
私だ。甘い。
อืม การ์ดเขียวก่อนนะครับ ตามไปสไตล์ ผมต้องหาทางสลับโกคูได้นะ โดยการบลัสไปก่อน สวย แล้วก็สลับกดเมน จะได้การ cover change พิเศษของโกฮังได้นะครับ
終わってねえ。
โอเค ไปเลย เต็มเต็มโกฮังบีส เตะเข้าไป เฮ้ย โดนต่อยแถบมาครับ ไหลกระแทก แล้วหลบอีกหนึ่งจังหวะ สไตล์เข้าไป นาทีนี้การ cover change พิเศษ และยกเลิกแพ้ธาตุ เหมือนกับการเจาะเกราะระดับหนึ่ง เรียบร้อยไปเด โอ้ยโดน เฮ้ยใบเดียวยูนิเกตเต็มฮะ โอเค เฮ้ยลูกเตะต้องเปลี่ยน เกือบละ โอเค หลบมันมีการ์ดฟ้านะใบเดียวก็ผมก็ตายเลย ไม่ฟื้นด้วย ฮึบโอ้มันตายจริง ไลซิ่งรัดไปเลยวันนี้ผมโดนดาวได้สามเกมติด มาดูกันว่าเกมที่สี่มีอยู่จริงหรือเปล่า ไม่มีฮะทำลายอาถรรพ์ไว้เรียบร้อย ฮึบ บราชชนไปก่อน ขอปิดบัญชีด้วยโกคูตัวนี้แหละอึ๊บ มา รอเปลี่ยนร่าง
覚悟しろ。行くぞ。
โอ้โดน สลับ บีบให้มันใช้บลัส โอ้เดี๋ยวมาไลซิ่งแล้วเลยต้องเปลี่ยนอีกหนึ่งจังหวะ อ้าวตายเอ้ยมีมีมีอีกหลอดนึงใช่ไหมเรายังใช้ไม่ครบ อ่ายังมีอีกหลอดนึงครับ แล้วมีการ์ดเขียวด้วยออโต้ ออโต้กราเดน เออ ต้องปล่อยตายนะ ตัวเขามีลูกเล่นเยอะเกิน ตัดการ์ดบนมือเขาแล้วนะเขาจะกด main ability สวนนั่นไง แต่เรากระแทกเข้าไปได้อยู่นะเพราะเขามีใบเดียว ฮึบ
あとは任せろ。次でおしめだ。
หลบมันดิจิตอลเฮ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยมันต่อยหลอกชิปหายแล้ว ยู ไอ ตาย ไม่นะ
覚悟しろ。
เฮ้ยไม่ถึงตายหรอกมั้ง โอ้ยไม่ถึง เออมันอยู่นี่เกตเต็มหลบซ้อนตึงจัด หนึ่งต่อหนึ่งว่ะ อ้าวหลบเรียบร้อยครับ เออมันมีอีกหลอดหนึ่งด้วยลืมไป แต่ว่า ทีมที่ผมจัดมาเนี่ยคืออวยอวยโกจิต้านะ เพราะว่าสองตัวนี้มัน damage ไม่สูงนะสำหรับ ui กับ Zamasu แต่ว่ามันได้ลูกอึดนะครับ ก็คือมันยื้อไปถึง late game ได้นะทำให้ความสามารถโกจิต้ามันแสดงเต็มนะครับ เรื่อง damage แล้วก็จั่วไวด้วย นี่ไงผลของความต่าง เรียบร้อย โอเค จี จี ครับ
もっと強くなってから来るんだな。